สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางมาที่แม่น้ำน่านนะคะ อันนี้แม่น้ำน่านนะคะ เรากำลังจะมาเอาไก่นะคะ หรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ ที่เป็นเขียวๆเนี่ยค่ะ อันนี้สาหร่ายน้ำจืดทั้งหมดเลยนะคะ หรือว่าทางเหนือทางจังหวัดน่านนะคะ เรียกว่าไก่นะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะที่เป็นใสๆเนี่ย นี่ก็เก็บได้หมดเลยนะคะ อุปกรณ์ที่เรานำมานะคะ ก็จะมีถุงนะคะ ถุงพลาสติกนะคะ แบบนี้นะคะ ล่องน้ำมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเชือกไว้ลากนะคะ แล้วก็มีกรรไกรไว้ตัด เนี่ยยาวมากเลยเพื่อนๆดูสิคะ นี่ลากไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเก็บใกล้ๆนะคะ อันนี้มากันกี่โมงคะเนี่ย
เมื่อกี้นี่เอง
อ๋อเพิ่งมาเมื่อกี้โหได้เยอะแล้วนะคะ
ยังไม่ถึงชั่วโมงหรอก
<laughs> นี่นะคะ วิธีการ
เออ
เก็บไก่นะคะ <laughs> โอ้โห ได้ทีเยอะขนาดนี้เลย
เออ
<laughs> โอ้โห ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะ
เออ
อืม งามเนาะ เหมือนเส้นผมเลย <laughs> อันนี้เรียกว่าไก่นะคะ หรือว่าสาหร่ายน้ำจืด
ถ้าเป็นภาษากลางก็ผมจะเรียกสาหร่ายน้ำจืดนะ
จะ เขาเรียกอะไรคะ สาหร่ายน้ำจืด แต่บ้านเราเรียกว่าไก่
อ่า
โอ้โห
เออ
ดูเพื่อนๆดูสิคะ
บ้านเราเนี่ยจะเรียกไก่
สวยมาก
ครับผม
เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นการสร้างรายได้แบบว่า
สร้างรายได้ให้กับชุมชนเนาะ
ให้กับชุมชนเนาะ เพราะว่าอันนี้มันมาจากธรรมชาติเนาะ เราไม่ได้ปลูกไม่ได้อะไร
ธรรมชาติ
เรามาเก็บเพียงแต่ว่าเราต้องขยันใช่ไหมคะ
ใช่
เราขยันแล้วเราก็มาเก็บดูสิคะเพื่อนๆเนี่ย
ถือว่าเป็นพืชที่มหัศจรรย์อย่างหนึ่งนะ
อืม แล้วก็มันก็มีแค่ไม่กี่ที่เนาะ
มัน เออมีไม่กี่ที่ในในแม่น้ำน่าน
ที่จังหวัดที่ที่ที่เหนือเนาะ มีแค่แม่น้ำน่าน
อืม
ที่หนูได้ยินมานะ มีน้ำแม่น้ำน่าน แม่น้ำ แม่น้ำโขง
น้ำยาว น้ำยาวมีแต่ว่าจะมีไม่เท่าน้ำน่าน
เออ อืม บ้านเรานี่โชคดีนะคะ
เออแต่น้ำน่านนี่จะมีก็คือตำบลเมืองจังนี่แหละจะมีเยอะ
อืม เมืองจังมีไปถึงตรงโน้นเหรอคะ
คือแค่นี้เองแค่นี้
อืม
แต่ว่าที่จะมีเยอะก็มีจากนี่ไปถึงที่นู่น
จ้ะ
ที่เรามองเห็นอยู่
อันนี้เขาก็จะ อ่า สาว เขาเรียกว่าสาวใช่ไหมสาวมาแล้วก็ล้างเลยนะคะ
ครับสา สาวมาก็มาล้าง
อันนี้น้ำมันจะเป็นน้ำ น้ำแบบน้ำไหลตลอดเวลาใช่ไหมคะ
น้ำไหลตลอดครับ
เออ น้ำไหลตลอด มันจะเป็นน้ำสะอาดนะคะ ไม่ใช่น้ำขัง
น้ำสะอาด ครับผม
อืม เรา อันนี้มาเสร็จแล้วก็มาล้าง ล้างตรงนี้เลย
ครับ
ขึ้นไปข้างบนก็ไปตากได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม วันนี้เพิ่งมาครั้งแรกนะคะก็ <laughs> อันนี้เป็นวิธีการขนไก่กลับบ้านนะคะ
เพิ่งมา
คือเราเก็บเสร็จแล้ว แล้วก็ผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็เอาใส่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็ลอยน้ำไป <laughs> แล้วก็ลอย ลอยน้ำไปที่ฝั่งนะคะ ถ้าเราจะมุดน้ำเขาก็ไม่ว่านะ <laughs> เล่นน้ำไปเลย อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ แบบนี้
อันนี้แต่ก่อนเขาจะแบกแบกข้ามน้ำมันหนักมาก อันนี้คือวิธีของป้า
อ๋อ อ๋อ ปกติเขาจะแบกเหรอคะ
จะแบกข้ามน้ำอู
แบกแบกที่ว่าเรายังไม่สะเด็ดน้ำใช่ไหม
ค่ะ
มันก็จะหนักใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ นี่
อันนี้เป็นเป็นวิชาของป้าเป็นวิชาของป้า
ป้านีนี่อย่างฉลาด
บางทีป้าก็ถักเปียแล้วก็ลากมันมาใต้น้ำไปสี่ห้ามัด
<laughs> ลากอืมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยป้านีลาก อันนี้คือเราเดินมาแล้วก็ลากมากับ
อืม
เราด้วยก็ได้เนี่ย
อันนี้คือ
ได้เยอะอยู่นะเนี่ย
สตางค์ของเรา เรามาฟรีๆไม่ได้
นี่เราตอนเราเดินมามันพันแข้งพันขาเราเนี่ยนะ เราก็ดึงขึ้นมา
บ้านมา
<laughs> นี่จะให้ดู เนี่ย คือมันพัน โอ้ย ถุงนั้นลอยไปแล้ว เดี๋ยวไปตามมาก่อน นี่นะคะ <laughs> มัวแต่ถ่ายวิดีโอไม่ใช่ถุงไกลลอยหนีไปซะละ นี่นะคะ อันนี้คือมันพันพันขาเรานะคะ ตอนที่เราเดินมาเนี่ย เราก็ได้ละกำหนึ่ง
ของบ้าน
<laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาดูวิธีการตักไก่นะคะ หรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนะคะ อ๋อ อันนี้ก็จะพาดผึ่งไว้ก่อนใช่ไหมคะ ให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ สวยไหมคะ
มีทั้งทำตลอดมันก็ดี
เนาะ มีรายได้เราไม่ต้องไปที่อื่นเลย ไม่ไม่ต้องไปทำงานที่อื่นเลย ที่บ้านเราก็สร้างรายได้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะเขาสร้างรายได้กันเป็นกอบเป็นกำมากเลยนะคะ ที่จังหวัดน่านนะคะ ก็คนหนึ่งอ่ะต่อปี ปีหนึ่งอ่ะมันจะมี อ่าตั้งแต่พฤศจิกานะคะ พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาก็จะเริ่มน้อยแล้วนะคะ ปีปีหนึ่งเขาก็ได้หลายหมื่นกันอยู่นะคะ มันแห้งเขาก็เก็บละขายกิโลละแปดสิบบาท เก้าสิบ ร้อย หรือว่าขายเป็นแผ่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะแปรรูปนะคะ
มาทำไม่ถึงอาทิตย์แล้วอ่ะ
เนี่ยเพิ่งมาทำไม่ถึงอาทิตย์นะยังเร็วขนาดนี้ <laughs> ถ้าเป็นปีจะขนาดไหน อันนี้วิธีการตากไก่นะคะ วิธีการตากสาหร่ายน้ำจืดนะคะ ดูแบบว่าเร็วมาก <laughs>
กลัวมันไม่สวยอะเหรอ
วิธีการตากนะคะ จะคลี่ออกให้มันบางนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้แห้งง่ายนะคะ สวยมากเลย
มาลับคนนี้คนขับรถมือใหม่รถเนี่ยที่หอกกัน
<laughs> โอ้เร็วมาก
ที่หอมาเลยแล้วอ่ะ
อ๋อ เรายียีแล้วก็ขยายขยาย อืม เร็วมากค่ะ วันละเก้าร้อยวันละพันนะคะ เห็นยืนอย่างนี้ <laughs> รายได้ ก็ถือว่าเป็นอาชีพอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ได้ลงทุนอะไรมากแค่ลงแรง แต่ว่าต้องขยันแล้วก็อดทนนะคะ เพราะว่าตากแดดนิดนึง <laughs> ตากแดด
ตากนะโอ้ย ลงน้ำตากแดดเนาะ
ลงน้ำแล้วก็ตากแดดทนหนาวหน่อย แล้วก็ทนร้อน <laughs> แต่ว่าก็ถือว่าโอเคค่ะ
ทนทุกอย่างอะเนาะ
ดีกว่าเราอยู่บ้านเฉยๆเนาะ ยังมีรายได้วันละเก้าร้อยวันละพันก็ถือว่าโอเคแล้วเราก็ได้อยู่บ้านด้วย
พอแล้วลูกพอละมาอีกหน่อยตรงนี้นะ
โอเค ขอบคุณค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นวิธีการเก็บไก่นะคะ นะคะ ดูมือโปรนะคะ เก็บนะคะ รวดเร็วมาก <laughs> อันนี้ก็คือไก่ที่เก็บมาเมื่อวานนะคะ แล้วก็ตากตอนเย็นนะคะ แล้วก็ตอนเช้า เอ้ย ตอนประมาณบ่ายสามโมงกว่าก็เก็บได้แล้วนะคะ แห้งแล้ว โอ้โห นั่นรวบดึง <laughs> แต่ว่าก็คือเรา มันจะเป็นฝุ่นใช่ไหมคะ พอมันแห้งจัดมันจะเป็นฝุ่น แล้วก็ใส่ที่ปิดจมูกด้วยนะคะ อันนี้นี่ประมาณ ถ้า ถ้าประมาณกี่กิโลคะ ถ้าเต็มนี่
ถ้าเต็มนี่สิบกิโล
ประมาณสิบกิโล โอ้โห สิบกิโล เดี๋ยวนี้มันได้กิโลเท่าไหร่คะ
เก้าสิบบาทครับ
อืม สิบกิโลก็ได้เก้าร้อยเนาะ
ครับ
วันหนึ่งได้เก้าร้อย โอ้โห ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่โอเคอยู่นะคะ อืม สิบกิโล อันนี้พี่เขาช่วยกันนะคะ สองคน เก็บแล้วก็ขึ้นมาตาก ตอนนี้กำลังรีบเก็บนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาของใหม่ขึ้นมาตาก อืม สวยมาก ไก่นะคะ หรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนะคะ